เอาละนะครับเมื่อวันที่ 4 เมษายนเมื่อวานนี้นะครับทางคุณกระติกนะครับอิศรินทร์ผู้จัดการของนักแสดงสาวแตงโม นิดานะครับก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา พร้อมกับรับสารภาพล่าสุดนะฮะในรายการชื่อดังอย่างที่บอกไปนะครับพิธีกรพี่หนุ่มเองก็ถามปมที่กระติกรับสารภาพนะครับบอกได้มีการคุยกันไหมซึ่งกระติกก็เผยว่าไม่ได้คุยกับใครเลยถ้ามีคุยก็เป็นเรื่องอื่น นะฮะเมื่อถามว่าเหมือนเรือแตกหรือเปล่าในกลุ่ม5คนมีกำลังมีปัญหากันเองหรือเปล่ากระติกก็ตอบว่าไม่มีคุยปกตินะครับไม่ทราบว่าเขาให้การอะไรยังไงเพราะว่าไม่เห็นคำให้การใดๆตรงไหนจริงก็จริงตรงไหนไม่จริงก็ไม่นะครับพี่หนุ่มก็มีการถามต่อนะครับว่ากระติกเนี่ยไม่เคยพูดว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ กระติกก็เผยว่าไม่เห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่แซนเนี่ยเป็นคนบอกนะครับก็ยืนยันนะครับว่าไม่เห็น แต่รับฟังจากแซน พี่หนุ่มเองนะครับก็เลยบอกว่าเอ้าอันนี้มันก็ตรงกับที่โบทีเคเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นี่ว่ากระติกเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เห็นแต่แรก4คนเนี่ยไม่มีใครเห็นเพราะหันหน้าไปทางด้านหน้า แล้วก็ตามเหตุการณ์เลยนะครับทางด้านของพี่หนุ่ม กรรชัยก็ได้ถามกระติกอีกนะครับบอกว่ากำลังมีการรวบรวมพยานหลักฐานที่จะมีการฟ้องร้องบุคคล 2-3 คนหรืออาจจะ4คนที่พูดพาดพิงทำให้กระติกเนี่ยเสื่อมเสียหรือพูดในข้อความอันเป็นเท็จและทำให้ถูกดูหมิ่นเกลียดชังทางด้านกระติกเองก็เผยว่าก็อยากจะพูดรวมๆว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นนะฮะแต่ถ้าความคิดเห็นนั้นเนี่ยทำให้คนอื่นเสียหายไปทำร้ายหรือไปบิดเบือนทำให้คนเข้าใจผิดหรือเป็นการปลุกปั่น ทำให้คนเกิดความเกลียดชังเรานะครับมันก็เป็นเรื่องที่คุณเนี่ยต้องรับผิดชอบใครพูดอะไรก็ต้องรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเองแต่สำหรับประชาชนทั่วไปเข้าใจว่าทุกคนรักโมมีอารมณ์ร่วมกับข่าวก็อาจจะเข้าใจไปต่างๆนานาถูกบ้างผิดบ้างมาคอมเมนต์อะไรถึงเราอันนี้โอเคเข้าใจไม่ว่ากันแต่สำหรับคนที่ทำตัวปั่นนะฮะสร้างความเกลียดชังทางด้านพี่หนุ่ม
อืม
กรรชัยถึงกับเบรกเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เออเออ
พูดว่าตัวปั่นอุ้ยนี่อุ้ยพี่สะดุ้งเลยไม่ใช่หมายถึงพี่ใช่ไหมทางด้านกระติกก็ตอบนะครับบอกไม่ใช่พี่ค่ะนะฮะพี่หนุ่มก็เลยถามอีกครั้งหนึ่งนะครับอ้าวคุณพูดถึงหมอของขวัญแอนนาหรือว่าฮิปโปหรือเปล่าคุณจะฟ้องพวกเขาหรือเปล่าถามตรงๆนะฮะกระติกก็เผยต่อนะครับบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้พาดพิงถึงใครขอทิ้งคำพูดไว้แค่นี้ใครพูดอะไรก็จงได้รับผลจากการกระทำเหล่านั้นรับกรรมกับสิ่งที่พูดไป
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TrueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ